สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับน้าโออยู่ที่นิคมอัญธานีเนาะ จังหวัดสมุทรปราการนะครับเพื่อนๆเนาะก็กำลังจะเดินทาง กลับแล้วนะครับ ที่จังหวัดนครปฐมเนาะ ช่วงนี้ก็เวลาหกโมงเย็นแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ในในนิคมนี้เขามี ตลาดนะครับ มีตลาดมี ร้านค้าร้านขายเยอะอยู่นะ เนี่ยอย่างตัวนี้ก็ตลาดสดนะครับ เป็นช็อปเป็นบูธนะครับสองข้างทางเลยเนาะในนิคม อยู่เลียบทางด่วนนะครับ กาญจนาภิเษก เลียบทางด่วนกาญจนาภิเษกนี่ช่วงเย็น ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่เช้าแล้วนะเนี่ย นานาโอเคยมากินนะตรงนี้ลูกชิ้นปลานี่อร่อย ข้างเซเว่นนะครับนิคมอัญธานี ทางเข้าเลย เป็นช่วงเวลาเลิกงานแล้วนะครับในช่วงเย็นเนาะ รถก็ค่อนข้างจะเยอะนะตรงนี้ นะครับ สายมือนี่ก็คือทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับ ตรงนี้เป็นถนนสุขาภิบาลสองนะเพื่อนๆ นาโอเลี้ยวเข้ามาแล้ว มันจะมี อะไรนะตรงนี้ป่าในกรุงเนาะ อ่าตรงขวามือเนี่ยครับเนี่ยเป็นพื้นที่ ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับตรงนี้เนาะเนี่ยเห็นไหม อุดมสมบูรณ์นะครับตรงนี้น่าจะเป็นป่าเลย อืมเขาอนุรักษ์ไว้นะตรงนี้ แต่ตอนนี้เขาปิดนะครับ ตอนนี้เขาปิดอยู่ เขายังไม่เปิดเนาะ ก็นาโอนะครับก็เดินทางมาแต่ ตอนเช้าแล้วนะครับเดินทาง มาที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยครับตั้งแต่เช้าแล้ว นี่ก็หกโมง หกโมงครึ่งแล้วเนาะกำลังเดินทาง กลับนะครับ กว่าจะถึงนครปฐมเนี่ยก็น่าจะมีอยู่ประมาณ อีกสองชั่วโมงนะ หกโมงประมาณทุ่ม ทุ่มกว่าๆเนาะน่าจะถึงที่นครปฐมนะครับ ตรงนี้สุขาภิบาลสองเดี๋ยวจะเลี้ยวเข้ากาญจนาภิเษกเนาะ ช่วงนี้คนเขาก็เลิกงานกันแล้วนะครับก็จะออกมาจับจ่ายหาของกินเนาะ ซื้อกับข้งกับข้าวเนาะตามตลาดตามอะไรเนี่ยคน ก็จะเยอะนะครับ ต้องไปดูว่า ถนนกาญจนาภิเษกที่น้าโอจะเดินทางกลับเนี่ยมันจะรถเยอะแค่ไหนนะในช่วงเวลาเย็นเนาะ ในช่วงเวลานี้นะ น้าโอคิดว่ามันก็น่าจะเยอะอยู่นะบนทางด่วนนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกเนาะ นะครับสามแยกข้างหน้าโน่นก็จะเป็นถนนอ่อนนุชนะครับเพื่อนๆไปลาดกระบังเนาะ นาโอจะเลี้ยวเข้าทางด่วนเนาะกาญจนาภิเษกตรงนี้นะ ก็ท้องฟ้าก็สวยนะครับในบรรยากาศเวลาเย็นเนาะ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็ ลับขอบฟ้าไปแล้วเนาะ ก็เหลือแต่แสง นะครับเหลือแต่แสงเนาะที่ยังไม่มืดนะ ตอนนี้ก็ถนนกาญจนาภิเษก ช่วงเวลานี้ก็ท้องฟ้านี่สวยมากเลยนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ โอ้ชอบมากเลยนะตอนนี้นะ บรรยากาศดีนะครับ ท้องฟ้าใกล้จะค่ำแบบนี้เนาะ ช่วงนี้ก็ถือว่าวิ่งได้ดีอยู่นะครับเพื่อนๆ ยังไม่ติดขัดนะครับ เดี๋ยวจะเข้าหน้าด่านตรงเนี้ย ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตรงอำเภอบางพลีเนี่ยนะ เนี่ยนะครับด่านบางแก้วนะครับ เข้าด่านบางแก้วเนาะ ก็ถือว่ารถเยอะพอสมควรนะครับ ถ้ายังขยับได้วิ่งได้ก็ถือว่าโชคดีไปนะ ในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านด่านบางแก้วมาแล้วนะครับ เข้าเขตอำเภอบางพลี เนี่ยนะครับพอขึ้นมาแถวแถวบางพลีเนาะ ช่วงถนนเทพารักษ์นะ ก็ ติดเลยนะครับ ในช่วงนี้เนาะ นี่นะครับ ขยื่นนิดเดียวแล้วก็หยุดนะครับ เราคิดว่าน่าจะถึงบ้าน อีกเป็นหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าวิ่งไม่ได้แบบนี้นะ จริงๆแล้วถ้าวิ่งได้นะประมาณชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ที่นครปฐมนะถ้าเป็นสภาพแบบนี้เนี่ย ชั่วโมงเดียวไม่พอนะครับ ติดซะแล้ว แสงเริ่มน้อยแล้วเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้แสงก็เริ่มน้อยแล้ว วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่มีฝนลงมาเนาะในกรุงเทพมหานครนะครับ ยังมีเมฆลอยต่ำนะครับ อาจจะมีฝนอีกนะเนี่ย ในช่วงคืนนี้นะไม่แน่นะครับ เพราะเมฆลอยต่ำอยู่นะ เมฆเยอะ ตอนนี้ก็ มืดแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะตอนนี้น้าโอเดินทางมาอยู่ในช่วงของ ปากน้ำแล้วนะครับ ถนนศรีนครินทร์นะในช่วงช่วงนี้นะ น้าโอก็ยังอยู่บนทางด่วนกาญจนาภิเษกอยู่นะครับ ยังอยู่บนทางด่วนอยู่ รถก็ขยับได้ไม่เยอะนะครับ หอชมเมืองปากน้ำสวยมากเลยนะ ในช่วงกลางคืนนะเขาจะเปิดไฟ สวยมากนะครับมีหลายสีเนาะ แต่มันอยู่ มองไปในเห็นอยู่นะครับอยู่บนทางด่วนเนาะ นะโอไม่ได้ซูมให้ดูนะ พอหลุดจากช่วง ปากน้ำได้ก็ พอวิ่งได้นะครับนี่เดี๋ยวข้างหน้านั้นจะเป็น สะพานกาญจนาภิเษกแล้วนะ จะขึ้นบนสะพานนะครับ ดูซิว่าจะวิ่งได้ไหมเนาะในช่วงนั้นเนาะ ตอนนี้เริ่มเริ่มใช้ความเร็วได้นะครับ นี่นะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นสะพานกาญจนาภิเษกนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ขึ้นตรงเชิงสะพานแล้วนะครับ พอดีเขาไม่ได้เปิดไฟบนสะพานนะครับ จะมีเฉพาะไฟ ตรงถนนเท่านั้นนะ ถ้าเปิดไฟ บนสะพานน่าจะสวยมากเลยนะครับ จะเห็นสะพาน แขวนเนาะ เป็นสะพานแขวนเนาะ สวย เปิดเขาไม่ได้เปิดนะครับ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะ ก็จะมองเห็นเฉพาะแสงไฟของ ไฟถนนเท่านั้นเนาะ เริ่มชะลอตัวนะครับ ขึ้นบนสะพานนะครับ ตอนนี้ก็ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ทุ่มหนึ่งแล้ว น้าโอยัง อยู่สมุทรปราการอยู่เลยเนาะ น้าโอคาดว่าทุ่มกว่าๆน่าจะถึงบ้านไม่ถึงแล้วนะครับ เนี่ย น่าจะเป็น สองทุ่มแล้วเนาะ สองทุ่มนี้ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าจะถึงไหมเนาะ ที่นครปฐมนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือสะพานกาญจนาภิเษกแล้วเนาะ ฝั่งด้านโน้นนะครับ เป็น วิวใน กรุงเทพมหานครนะครับ จะเห็นเป็นแสงไฟเนาะ ทางหน้าต่างเนาะ ด้านโน้นจะเป็นสะพานภูมิพลเนาะ หนึ่งสองนะครับ ทางด้านโน้นน่าจะเป็นสะพานภูมิพลหนึ่งสอง มองเห็นไหมครับ นี่ ตรงนี้ก็คือสะพานกาญจนาภิเษกนะเนี่ย จะมองเห็นเป็นสะพานแขวนเนาะ แต่เพิ่นเขาไม่เปิดไฟเนาะ ก็เลยมองไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เพื่อนๆเนาะ มองไม่ค่อยชัดเจน แต่ทางโน้นนะสวย ในกรุงเทพนะ ทางในกรุงเทพนะครับ แสงไฟเนาะในกรุงเทพบนสะพานกาญจนาภิเษกนะตอนนี้นะโออยู่ ถ้ามองในกล้องไม่รู้เป็นยังไงครับ แต่ถ้ามอง ผ่านด้วยสายตานี่สวยนะครับ แสงไฟในกรุงเทพมหานครนะ นี่เดี๋ยวก็ ลงสะพานแล้วนะ ตอนนี้น้าโอก็มาถึงหน้าด่านพระรามสองแล้วนะครับ ตรงนี้จะเข้าด่านพระรามสอง น้าโอจะตรงไป บางแคนะ ก็โชคดีนะครับ ลงจาก สะพานกาญจนาภิเษกนะก็ใช้ความเร็วได้นะครับ รถไม่ ติดขัดนะ ตอนนี้ก็ออกจากด่าน หน้าด่านพระรามสองแล้วเนาะ ลงจากทางด่วนนะครับ ก็มุ่งหน้าไปบางแคเนาะ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะครับเพื่อนๆ ใช้ความเร็วได้อยู่เนาะไม่น่าจะติดขัดแล้วนะช่วงนี้ ไม่รู้ว่า ตรงบางแคถนนเพชรเกษมจะเป็นยังไงนะครับเราอาจจะใช้ถนนเพชรเกษมเนาะ กลับบ้านเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวน้าโอจะเข้าตรงถนนเพชรเกษมเนี่ยครับ ตรงบางแคเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าท้ายแถวจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะถ้าท้ายแถวเยอะนะโอจะไปเข้าโน่นเลยบรมเลย โอ้โห มันก็มีอยู่นะครับ ไปไหนๆมาแล้วก็ไปเนาะ ถนนเพชรเกษมนะครับ ก็ถือว่า รถก็ยังเยอะอยู่นะครับถนนเพชรเกษมเนาะ ในช่วงเวลานี้เนาะ ก็ถือว่ารถเยอะมากเลยนะครับในวันนี้เนาะในช่วงเวลานี้เนาะ ตอนนี้นะโอก็อยู่ที่ถนนเพชรเกษมนะครับ ที่ถนนเพชรเกษมเนาะ นี่การจราจรนี่เยอะมากเลยเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวน้าโอก็จะปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยนะถนนเพชรเกษมเนาะ ก็จะเดินทางต่อเนาะก็อีกไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็จะถึง นครปฐมแล้วเนาะถ้ารถวิ่งได้เนาะในถนนเพชรเกษมนี่แป๊บเดียวก็ ไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงแล้วนะครับ ที่พุทธมณฑลเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ